เฟอร์ดินานด์แนะแม็คโทมิเน่ถ้าอยากยืนตำแหน่งตัวจริง ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะถึงสิ่งที่สกอตต์แม็คโทมิเน่มิดฟิลด์ของทีมที่ต้องปรับปรุงต่อจากนี้ อย่างไรก็ตามแม็คโทมิเน่ที่ฤดูกาลนี้กลายร่างคืนชีพเค้นฟอร์มเก่งภายใต้การคุมทีมของแม่ทัพแมนยูคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากโดยแม็คโทมิเน่ในวัย ยี่สิบห้า ปีที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์และสามารถเล่นได้อย่างน่าประทับใจคู่กับคริสเตียนอีริกเซนแข้งรุ่นพี่ทีมชาติโคนมที่คืนชีพจากความตายกลับมาลงสนามอีกครั้งในสีเสื้อของแมนยู อีกทั้งแม็คโทมิเน่ได้สร้างความประทับใจและโดดเด่นในเกมกับทีมชาติสกอตแลนด์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยทีมชาติสกอตแลนด์เปิดสนามเอาชนะทีมชาติยูเครน สามต่อศูนย์ ด้านริโอ เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวถึงสกอตต์แม็คโทมิเน่ว่าต้องเพิ่มอะไรในเกมเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าหลังจากก่อนหน้านี้แมนยูเตรียมคว้าอาเดรียงราบิโอมิดฟิลด์เลือดน้ำหอมของยูเวนตุสเพื่อเข้ามาแทนที่ ราบิโอเป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถจริงๆใช้เท้าซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเลี้ยงบอลเก่งและรับบอลจ่ายบอลภายใต้ความกดดันได้ดีมากถึงแม้ว่าแม็คโทมิเน่จะยิงได้หลายประตูในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่แล้วแต่ผมคิดว่าเขาควรปรับปรุงถ้าอยากไปต่อต้องเล่นบอลเลี้ยงบอลให้เก่งและรับบอลให้ดีจ่ายบอลให้แม่น